เราอยู่กันที่ร้าน
เอะอะยำ
หนึ่งกล่องเพื่อนๆใช่แบบนี้เลยนะเขาจะถามว่าเอาปลาร้าหรือไม่ปลาร้านั่นเองเออเนี่ยอืมนี่ครับน้ำยำ
จะได้น้ำยำหนึ่งขวด
พริกนัวๆคนไปเลยครับผมดูดิคุกเนี่ยน้ำยำ
แล้วเขาให้เครื่องเยอะด้วยนะ
จะบอกว่ากุ้งหมึกอะไรเขาสดดีนะ
อืม
อืมสดมากอืม
แล้วหมูเยอะอะเนาะมันทำให้แบบเข้ากัน
อืม สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
PALMNHAI นะคะ
วันนี้เราอยู่กันที่
บ้านของเราอีกแล้ว
อีกแล้วนะครับไม่ต้องย้ำเลย
จะไม่ออกไปไหนแล้วใช่ไหม
เออน่าจะอีกสักพักเลยนะฮะเอออันนี้ต้องเก็บไว้เลยนะครับว่าสำหรับช่วงนี้เราคงไม่ได้ออกไปไหนนะครับอยู่ที่บ้านยาวๆเลยนะครับเอาเดี๋ยวเราไปรายงานสภาพอากาศกันเลยดีกว่านะฮะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่เอ้ยวันนี้เราจะมาชิมของกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะหลังจากที่หลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราชิมข้าวมาเยอะแล้วเริ่มแต่อะไรนะข้าวเบอร์เกอร์คิง
อืม อืม เบอร์เกอร์คิง แมคโดนัลด์
ข้าว แมคโดนัลล์ใช่ตอนแรกผมกะจะไปข้าว เค เอฟ ซี ด้วยนั่นเองนะข้าว เค เอฟ ซี ไม่เคยกินเอาจริงนะเคยเห็นแต่ไก่เหมือนกันนะเคยกินแต่ไก่สามารถจะไปกินไก่แต่ผมว่าผมจะซื้อข้าว
อืม
เค เอฟ ซี มาลองกินอยู่แต่อันนี้ค่อยว่าคลิปหน้าแล้วกันวันนี้อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับผมต้องบอกเลยนะเป็นร้านที่แบบรอมากินมานานมากคือรอกินมานานมากตั้งแต่เขาเปิดร้านแบบใหม่ๆเลยตอนนั้นมีกระแสคนไปถ่ายกันไปดูแบบโอ้โหแบบคืออะไรรู้ไหมผมชอบหมูสับคือถ้าเมนูนี้ถ้าใส่หมูสับเยอะๆเนี่ยโคตรชอบเน้นหมูสับมาเลยอย่างอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยเน้นนะแต่หมูสับถ้าได้เยอะๆนี่คืออยากกินเลยร้านอยู่ไหนวะอยากไปสักทีหนึ่งอยากไปถ่ายอยากไปเก็บบรรยากาศอยากไปชิมรสชาติแต่ไม่ได้ไปสักทีเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ใช่ ทำไม
โคตรไกลต้องบอกว่าโคตรไกลเรามากก็คือไกลจากบ้านเราเนี่ยเจ็ดสิบกว่าโลเลยนะ
ไกลเหรอ เหรอ
ใช่เจ็ดสิบกว่าโลเลยนะก็คือขับขับอ้อมนะขับอ้อมนะขับอ้อมนะ <laughs> ถ้าขับตรงไม่ถึงแต่ถ้าขับอ้อมอ่ะเขาอยู่ในตัวเมืองไงรถมันติดเขาอยู่แถว บี ที เอส อุดมสุขก็คือรถจะติดแน่นมากนะครับแล้วเขาขายเริ่มขายสี่โมงเย็นคือรถคนคนกำลังเลิกงานอะไรแบบนี้เลยนะแล้วคนเยอะมากวันนี้ได้มีโอกาสไปลองซื้อนั่นเองนะคือผ่านไปพอดีแหละก็แวะซื้อเลยวันนี้ก็เลยนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองเราอยู่กันที่ร้าน
ขายเย็น เอะอะยำ
เอ๊ะอะยำนั่นเองนะฮะก็เป็นร้านที่แบบดังมากๆต้องบอกว่าร้านดังมากจริงๆร้านเขาเนี่ยคิวยาวทุกวันแต่ผมลองไปซื้อจริงๆนะตอนแรกผมว่าคิวยาวเนี่ยเอ้ยเราจะรอนานหรือเปล่านะแต่พอไปได้ไปต่อคิวรอซื้อจริงๆนะไม่นานนะผมไม่เกินห้านาทีอะผมว่านะอย่างมากบางคนซื้อไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำหนึ่งถึงสองนาทีเขาจะมีเมนูแบบเป็นกล่องเป็นกล่องวางเลยก็คือวางสามารถเลือกได้เลยมียำวุ้นเส้นมียำหมึกสายมียำข้าวโพดอะไรเนี่ยก็คือสามารถเลือกจิ้มได้เลยแล้วก็เขาก็ถามว่าเอาแบบปลาร้าหรือไม่ปลาร้านั่นเองก็เลือกง่ายซื้อง่ายสะดวกคล่องแล้วก็แบบไม่ต้องคิดว่าจะรอนานเลยนะครับวันนี้เราเลือกมาแค่สามเมนูเท่านั้นนะว่าเราเลือกแต่เมนูที่เราอยากกินเนี่ยเป็นเมนูอะไรบ้างครับคุณนาย
อืม อันนี้จะเป็นยำวุ้นเส้นหมูสับราคา หก หกสิบบาท
ราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทนั่นเองนะนะโชว์กล้องชัดๆเลยหมูสับแบบล้นๆถึงไหมถึงไหมอีกนิดนึงเออนั่นแหละโอ้ดูดิ
นี่
หมูสับนี่แบบคลุกๆเนี่ยแล้วก็จะมีเครื่องข้างในวุ้นเส้นก็น่าจะอยู่ข้างในอันนี้เรายังไม่ยำนะครับเราจะให้ดูก่อนคือแพคเกจจิ้งเขาจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะ
นี่ ใช่ อันนี้ในราคา หกสิบ บาทยำวุ้นเส้นหมูสับ
อ่า
ต่อไปก็จะเป็นยำวุ้นเส้นรวมมิตร
เนี่ย ไปเลย วุ้นเส้นรวมมิตร
รวมมิตรโอ
อ่ามีอุ้ยตกไปแล้วอุ้ยเสียดายหยิบขึ้นมาที่เห็นอยู่มีอะไรไหมฮะที่เห็นอยู่
้ กุ้งมีหมึก มีไส้กรอก
อ่า
มีหมูสับ ในราคา แปดสิบ บาท
แปดสิบบาทนั่นเองนะครับก็จะแน่นๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็ส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็นยำรวมมิตรกันแต่เป็นมาม่า
ยำวุ้นเส้นรวมมิตร ใช่ ยำมาม่า ยำมาม่ารวม
ใช่เปลี่ยนเป็นมาม่าอันนี้ก็ราคาอยู่ที่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับแค่เปลี่ยนเส้นเท่านั้นเองนะครับจะมีวุ้นเส้นกับมาม่านั่นเองอันนี้
ดูหมูเขาดิ ใช่นี่ นี่มาม่า
ใช่แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบไม่ชอบใส่เส้นนะชอบกินแบบพวกหมึกพวกกุ้งหรือเป็นเป็นปูม้าอะไรพวกนี้เขาก็จะมีขายเช่นเดียวกันนะราคาจะแยกไปอีกนะครับก็จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบบ้างหรือจะเป็นถาดใหญ่ๆที่ผมเห็นนะเป็นกลมๆใหญ่ๆเลยนะอันนั้นราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าเขาจะมีราคาบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับหรือว่าใครอยากจะรู้ว่าไหนราคาไหนก็สามารถถามเขาได้นั่นเองนะส่วนน้ำยำก็จะมีขายเช่นเดียวกันตอนแรกผมคิดว่าต้องซื้อน้ำยำแยกนะไม่ใช่นะหนึ่งกล่องเพื่อนๆใช่แบบนี้เลยนะเขาจะถามว่าเอาปลาร้าหรือไม่ปลาร้านั่นเองที่คุณนายหยิบมานี้จะเป็น
ใช่ อือหือ อืม จะได้น้ำยำหนึ่งขวด ไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้านะครับอันนี้เราเลือกมานะ
ไม่ปลาร้าจะเป็นขวดสีขาวแบบนี้
อืม ใช่เป็นฝาสีขาวใช่
ฝาสีขาวแต่ปลาร้า
อืม จะเป็นฝาสีดำใครที่แบบอยากจะซื้อแค่น้ำยำทางร้านก็มีขายเช่นกันนะครับไปดูในเพจก็ได้อย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจเขาไว้ให้นะเขาก็จะมี
ฝาสีดำ
Delivery ด้วยก็สามารถสั่งกันได้นั่นเองนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเราต้องไปเริ่มยำกันนะอยากชิมน้ำยำมากเลยตอนนี้นะดูสิเอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มยำกันเลยแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพมาตอนเสร็จกันแล้วครับไป
อืม ไป
เอาละหลังจากที่เราลงมติกันแล้วนะครับประมาณสิบกว่าคน <laughs> ไม่ใช่เราอยู่กันสองคนนั่นเองนะตอนแรกบอกว่าจะยำหลังบ้านนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะยำให้ดูกันเลยนะใช่เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากนะแค่ใส่เครื่องลงไปแล้วก็ใส่น้ำยำตามแล้วก็คลุกๆแค่นั้นเองนะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่
ใช่ อืม ให้ดูเลย อืม ใช่ อืม ใช่ อันนี้ก่อนเลยยำมาม่ารวมมิตร
ก่อนเลย ยำมาม่ารวมมิตรอันนี้เราจะยำเป็น
อื้อหือ เป็นไม่ปลาร้า
อ่าไม่ปลาร้านั่นเองเนี่ยให้ดูใกล้ๆสิเอาขอให้ชัดๆหน่อยอ่าดูสิหมูสับแบบล้นๆเนี่ยชอบชอบเอาเทเข้าไปเลยดูสิอ่าเทไปเลยเอาโอ้ดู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 คว่ำไปเลยคว่ำไปเลยโอ้โห
มาทุกคนดู นี่นะอื้อหื อ นี่ เทไปเลยนะ โอ้ ย โอ้โห
ล้นๆดูสิให้เพื่อนๆดูหน่อยครับเขี่ยๆให้ดูหน่อยว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนั่นเองมีกุ้งมีอะไรนะหมึกนี่ฮะประมาณนี้เลยใช่แล้วก็มีเครื่องใช่มีไส้กรอกนั่นเองอืม
มีกุ้งมีหมึก มีไส้กรอก โอ้เครื่องเยอะมาก อุ้ยนี่
มีอะไรฮะ
กุ้งตัวใหญ่อยู่
โอ้กุ้งตัวใหญ่นะไม่ได้เล็กๆเลยนะ
กุ้ง นี่หมึก
อืมแล้วก็หมึกนั่นเองนะเอาชัดๆหน่อยเอาใกล้ๆอีกนิดเออนั่นแหละเอาประมาณนี้เลยนี่คือแปดสิบบาทนะฮะเยอะๆตรงนี้เลยนะเอาเดี๋ยวใส่น้ำยำเลย
ดูสิ อืม ใส่น้ำยำนะ
ให้ผมให้ผมช่วยอะไรไหมฮะ
เอา เปิดน้ำยำ
อ๋อนี่ครับผมน้ำยำให้ดูใกล้ๆก่อนน้ำยำก็ประมาณนี้อันนี้คือไม่ปลาร้านะครับผมเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขย่าเขย่านิดนึงก่อนนะเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยอืม
อือหือ เอาเทมา
ไปเดี๋ยวเขย่าก่อนเลยเอาเทผมว่าผมถืออันนี้ดีกว่าไหม
ถืออะไรอ่ะ
ถือถาดคุณนายแกะว่าคุณนายได้ถึงกว่าผมแต่ผมไปดูเลยอ่ะใกล้ๆนี่ครับเพื่อนๆแล้วก็เทน้ำยำไปเลยครับเฮ้ยผมกลัวมันจะคว่ำอ่ะอ่ะคุณนายเทเลยอ่ะจัดไปเลยครับผมเทไปเลยบนมาม่าเลยใช่เทไปเลย
อืม นี่นะ นี่นะ อุ้ยมันไม่เห็นตอนเทอะดิ
เทนี่ไงเห็นเออได้เนี่ยอืมนี่ครับน้ำยำ
นี่ไง โอ้ย อือหือ
พริกนัวๆคนไปเลยครับผมดูดิคุกเนี่ยน้ำยำ โอ้โหมันดูน่าแซ่บมากเลยเนี่ยคือพอใส่น้ำยำไปแล้วเดี๋ยว
น้ำยำเขาให้มาเยอะนะ
เอียงอีกได้ไหมเนี่ยเอียงเอียงเอียงเออเนี่ยเอียงเห็นไหมน้ำยำนั่นแหละใช่คลุกๆไปเลยครับผม
ว้าวน้ำลายไหล
น้ำทำลายไหลเลยอืมนี่ฮะคลุกก็น้ำยำก็จะประมาณนี้ใช่เห็นน้ำยำไหมให้ดูน้ำยำหน่อยเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยน้ำยำอ่าน่น้ำยำตักขึ้นมาก็ได้ฮะตักน้ำยำให้เพื่อนดูหน่อยนี่เลยประมาณนี้ครับผมน้ำยำอืม
ใช่ มาเรามาเทใส่จานกัน
อันนี้จะเป็นแบบไม่ปลาร้าก่อนนะครับก็จะยำอยู่ในมาม่าโรมิตเอาจานมาเลยเดี๋ยวผมเทเองครับผมอุ้ยทำไมมันดูเยอะมากเลยนะกะละมังนึงแบบเยอะเลยอ่ะผมว่าเยอะเลยเนี่ยโอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บครับนะอย่าซีดบ่อยเนี่ย
ใช่
<laughs> ทำไมเวลาเราอะไรเปรี้ยวๆเผ็ดๆแบบนี้มันจะซีดจริงนะมันจะยืนน้ำลายไหลแบบเผ็ดแบบซีดๆไปเลยโอ้ยซีดกับเขาด้วยผมโอ้โหดูแล้วหมูสับเยอะมากนี่คือแปดสิบบาทจานแบบล้นๆเลยมีกุ้งมีหมึกแล้วก็มีหมูสับเน้นๆ
อุ้ย แปดสิบบาท นี่
ดูดิเอียงกว่านี้ได้ไหมฮะกลัวคว่ำไงเข้าไปใกล้อย่างนี้แล้วมันไม่โฟกัสนะผมเออได้ไงเออนี่ฮะแปดสิบบาทล้นๆแต่กลัวน้ำยำหกไงเดี๋ยวน้ำหกเดี๋ยวหกหกแล้วเหรอโอ้ยน้ำยำหกแล้วฮะนั่นไงเอียงมากไม่ได้ครับผม
โอ้โหน้ำหกไปแล้ว ต่อไป
อ่ายำปลาร้ากันบ้างนะครับก็คือเนี่ยจะมีปลาร้านะครับตัวนี้นั่นเองนะครับแต่เราจะไปยำเป็นยำวุ้นเส้นหมูสับก็คืออันนี้จะเป็นหมูสับล้วนเลยนะครับราคาหกสิบบาทคือตัวนี้จะมีแค่หมูสับเลยคือผมอยากให้ดูว่าหมูสับเขาให้เยอะแค่ไหนดูตั้งแต่กล่องด้านล่างขึ้นมาเลยนะเนี่ยเต็มกล่องเลย
ใช่ หมูสับหมูสับ โอ้โห นี่ นี่รอบกล่องเลยเทแล้วนะ
ล้นๆเลย คนเดียวไหวไหมไหวฮะเดี๋ยวผมเป็นกำลังใจให้เทไปเลยครับผมอืม โอ้
อ่า
นี่ครับผมมีเครื่องก็มีพวกหัวหอมมีมะเขือเทศมีผักชีปนๆมาแล้วก็วุ้นเส้นอืมนี่เลยหมูสับมาใส่น้ำยำมาเลยเดี๋ยวผมใส่ให้มาเอาไปคุณนายโชว์เลยฮะนี่ครับผมน้ำยำแล้วก็
ปลาร้า
ราดไปเลยครับผมปลาร้านี่ครับอืมดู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 
โอ้โห
อืมโอเค
โอ้โห
อย่าซีดบ่อยได้ไหม <laughs> ดูสีโอ้โห
ดูสีดิ จะสีปลาร้าน่ากินอยู่นะ
ใช่สีเขาจะเข้มกว่าคลุกไปเลยครับคุณนายรัวๆคลุกคลุกอันนี้คือจะเป็นหมูสับล้วนเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบชอบกินหมูสับเนี่ยแบบผมเนี่ยผมชอบกินหมูสับคลุกคลุกไปคลุกไปแล้วนี่เลยฮะโอ้ย เปิดร้านยำไหมฮะ <laughs> เยอะจริงมันเยอะจริงเออเพื่อนๆ
อันนี้หกสิบบาทนะเนี่ย
ใช่หกสิบบาทเยอะมาก
มาเท
ไหนจานอยู่ไหนเอาจานมาเดี๋ยวคลุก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 เทเรียบร้อยเดี๋ยวเทลงไปซีดบ่อยมากบอกเลยซีดซีดรัวๆเลยหอมอยู่เหมือนกันนะ
หอมนะ
อืมใช่หอมมากอย่านะคุณนายอย่าเผลอแอบกินนะ
ฮะ
<laughs> จัดให้สวยได้แต่อย่าเผลอแอบกินนะอ่ะไปเก็บอุปกรณ์นะคุณนายนี่โชว์ก่อนโชว์ดูก่อนนี่ครับผมปลาร้าหมูสับล้นๆเลยนะเนี่ยผมไม่กล้าเอียงมากเนี่ยเพื่อนๆน้ำยำมันจะหกเนี่ยเนี่ยเออนี่จะหกแล้วหกแล้วหกแล้วนี่ล้นๆเลย
จะหกแล้วนะ มาม่ารวมมิตร
อืมมาม่ารวมมิตรเยอะมากแปดสิบผมว่าเยอะมากให้เยอะๆเลยเราจะยำแค่สองอย่างเพราะว่าน้ำจิ้มเขาจะมีสองแบบนั่นเองส่วนอันเนี้ยจะเป็นวุ้นเส้นรวมมิตรก็ยังจะไม่ยำนะเดี๋ยววางไว้ก่อนนั่นเองเนี่ยวางโชว์ให้ดูแบบให้เพื่อนแบบน้ำลายไหลเล่นๆกันนั่นเองเนี่ย
อืม ใช่
สุดยอดเอาละครับตอนนี้เราก็ยำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้จะเป็นยำ
เรียบร้อยแล้ว ยำมาม่ารวมมิตรเลย
ใส่น้ำยำที่
ไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้านั่นเองนะครับส่วนด้านนี้จะเป็น
ยำหมูสับวุ้นเส้น
ซึ่งใส่น้ำยำ
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้านั่นเองนะครับด้านผมเนี่ยจะหกสิบบาทนะครับส่วนด้านคุณนายจะ
แป ปดสิบบาท
แปดสิบบาทคือมันเยอะจริงๆครับผมเนี่ยดูสิคือผมว่าหกสิบแปดสิบ
เพราะเป็นทะเลไงเลยแปดสิบบาท
อืมแต่ผมว่ามันเยอะนะหกสิบบาทดูดิแบบโอ้โหขนาดใส่จานแล้วเนี่ยแบบยังเยอะๆล้นๆเลยนะครับแต่ถ้าตอนที่เรายังไม่ยำเนี่ยเนี่ยจะเป็นกล่องด้านข้างเนี่ยผมจะตั้งให้โชว์ใช่อันนี้จะเป็นกล่องแบบนี้เลยอันนี้จะเป็นรวมมิตรนะครับแปดสิบบาทก็คือทุกกล่องเนี่ยเขาจะใส่แบบนี้หมดเลยแต่ว่าอยู่ที่ว่าท็อปปิ้งแบบไหนอะไรที่ใส่ลงไปราคาก็จะต่างกันไปนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่โอ้ย
อืม นี่จะเป็นแบบนี้ นี่ไม่ปลาร้าก่อน
ไม่ปลาร้าก่อนนั่นเองนะก็จะเป็นยำรวมมิตรมาม่าไปลองเลย
ว้าว โอ้
คืออยากชิมน้ำยำไงผมก็เลยยำแค่สองอย่างนั่นเองนะเราซื้อมาสามกล่องนะแต่ตอนนี้ไปลองนี้ก่อนมีน้ำยังเหลือไหมเนี่ยอุ้ยเหลือน้ำเยอะมากนี่ขนาดยำแบบเยอะๆน้ำยังมีอยู่เลยนะตักมาม่ามาหน่อยครับผมปึ๊บปึ๊บ
มี น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก
น้ำคลุกคลิกโอ้ย คือตอนนี้น้ำลายมันนัวในปากไปหมดแล้วเดี๋ยวผมไปกินมาม่าแล้วก็หมึกหน่อยเดี๋ยวขอราดน้ำยำหน่อยนะนี่น้ำยำด้วย
อืม อื้อฮือ
ราดเอาแล้วครับคุณนายเรื่องกินไปก่อนผมเสมอลองเลยครับไป
ไม่เผ็ดมาก
อืม
ได้เลยนะ
อืมได้เลยเนาะหุยเผ็ดเริ่มเผ็ดอืม
อืม
โห เผ็ดผมว่าเผ็ดเผ็ดเริ่มเผ็ด
นี่กุ้ง
ไม่ราดน้ำยำหรือเปล่าลองราดดูก็กินไปอีกเปรี้ยวๆเผ็ดๆกินปุ๊บคือมันเปรี้ยวๆมาก่อนนะผมแล้วปั๊บมันจะค่อยๆเผ็ด
อืม
พอชิมปุ๊บคำแรกมันจะเปรี้ยวโดดมาเลยครับผมแล้วก็มันมีความเผ็ดมาเรื่อย
อืม แล้วเขาให้เครื่องเยอะด้วยนะนี่
แต่ผมว่ากุ้งหมึกอะไรเขาสดดีนะ
อืม
อืมสดมากอืม
แล้วหมูเยอะอะเนาะมันทำให้แบบเข้ากันเนาะ
อืม ใช่คือกัดไปคำไหนก็เจอแต่หมูสับอ่ะอุ้ยพอกินปุ๊บนะรู้งี้ซื้อมาอีก
อืมเจอแต่หมู
เพราะว่าเราสามารถแช่ตู้เย็นได้พวกน้ำยำเนี่ยน้ำยำเนี่ยก็คือที่เขาบอกเนี่ยถ้าเก็บนอกตู้เย็นเนี่ยจะเก็บได้สองสัปดาห์แต่ถ้าเก็บในตู้เย็นเนี่ยจะเก็บได้อยู่ที่เป็นเดือนเลยนะครับสำหรับใครที่ไปซื้อน้ำยำนั่นเองนะ
ใช่ อยู่ได้เป็นเดือน ชิมกุ้งดิ
ชิมดีนะ อืม
อืม กุ้งเขาสด
แต่ผมชอบน้ำยำไม่อร่อยตามด้วยหมึกอีกอันนะ
อื
อืมคืออยากกินอันนี้รัวๆเลยนะคือกินแล้วมันก็มันกินต่อเนื่องจริงๆนะคือมันอร่อยแบบอร่อยหยุดไม่ได้อะ
ม ชอบตรงไหนรู้ไหมหมู
ชอบหมูสับใช่ไหมหมูสับเยอะจริงให้เยอะจริงตามที่แบบโฆษณาเลยนะขออีกคำแล้วกันอยากจะไปลองตัวนี้ละ ชอบน้ำยำถ้าตัดพวกไอ้กุ้งมาม่าอะไรหมดน้ำยำได้เลย
เป็นไง อืม มันอยู่ที่น้ำยำด้วยนะ
ใช่ทุกอย่างมันอยู่ที่น้ำยำเหมือนเรากินหมูกระทะมันอยู่ที่น้ำจิ้ม
อืม แต่ถ้าเรากินมาม่ามันอยู่ที่น้ำร้อน
อืมอยู่ที่ถ้วย เดี๋ยวเราไปลองที่แบบมีปลาร้ากันบ้างแล้วกันแต่ปลาร้าเนี่ยเราจะเป็นที่ยำวุ้นเส้นหมูสับนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นหมูสับอย่างเดียวเลยหมูสับเนี่ยล้นๆมันนี้เลยนะนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยที่แบบปลาร้ากันบ้างแล้วกันนะอันนี้คือใส่ปลาร้านะคือตอนนี้วุ้นเส้นมันนัวไปหมดแล้วอะ
อืมหมูสับ วุ้นเส้น โอ้ย
<laughs> ลองแบบใส่หมูสับอย่างเดียวเลยนะเป็นไงนัวกว่าไหมลองที่หมูสับแบบล้นๆเลยนะหมูสับเนี่ยอย่างเดียวเลยนะแล้วก็มีน้ำปลาร้านิดๆลองชิมก่อน
ขมๆอ่ะ ไม่รู้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้กิน
อืม อืมเอาจริงๆปลาร้าเราไม่ค่อยกินกันแต่ความว่าคนที่ชอบปลาร้ามันมันรู้
มันรสชาตินี้หรือเปล่า
มันรู้ถึงรสคือมันรู้รสปลาร้าเลยคือกินปุ๊บนะแต่นู้เปรี้ยวแต่เนี้ยปลาร้ามันแยกออกเลยว่าไหนแบบปลาร้าไม่ปลาร้านั่นเองนะเอาจริงเราไม่ใช่สายปลาร้าอยู่แล้ว
ปลาร้าอืม อืม อืม ถ้าใครสายปลาร้าน่าจะชอบอันนี้
กินอะไรไปแล้ว ใช่ก็คือแบบมันแยกชัดเจนมากครับว่าเป็นปลาร้าเลยนั่นเองนะเป็นแบบน้ำยำใส่ปลาร้าเอง
อืม
ไปคำหนึ่งชิม อืมมันก็จะมีความเปรี้ยวหน่อยๆแต่มันจะมีความเค็มของปลาร้ามาเลยถือว่าดี
มาม่าเข้านะ
มาม่าเข้ามากแต่ผมว่าถ้าวุ้นเส้นจะเข้ากว่าไหม
อืม เหรอแต่ไม่มีน้ำยำแล้วนะ
อืม น้ำยำเออใช่น้ำยำเหลือแต่น้ำยำปลาร้าแต่ไม่เป็นไรน้ำปลาร้าก็กินได้อันนี้เท่าไหร่นะย้ำอีกทีนึง
เหลือนี้ อันนี้ยำมาม่ารวมมิตรแปดสิบบาทยำหมูสับวุ้นเส้นหกสิบบาท
อืม หรือจะเป็นมาม่าหมูสับเขาก็มีขายเช่นเดียวกันก็หกสิบบาท
อ๋อมาม่าหมูสับก็หกสิบ
ใช่ก็คือแค่เปลี่ยนเปลี่ยนเส้นไปเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นใส่แบบครบๆก็แปดสิบบาทหรือจะเป็นแบบใครที่ชอบยำข้าวโพดหรือจะเป็นพวกเอ่อปลาอะไรนะปลาหมึกสายปลาอะไรพวกนี้คือเขาก็จะมียำหลายแบบนะเขาจะมีหลายราคาราคาเริ่มต้นที่
อันนี้ อืม หกสิบบาท
และก็สำหรับน้ำยำก็จะมีขายแยกเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ติดตามได้ที่เพจของเอะอะยำนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับเขาจะอัปเดตทุกวันเลยนะครับวันไหนที่เขาเปิดนะครับวันไหนที่เขาปิดนะเขาจะบอกเลยว่าปิดวันนี้วันนี้เพื่อนๆจะได้ไปเสียเวลานั่นเองนะร้านก็อยู่ที่ไหนนะ
อืม ใต้ บี ที เอส อุดมสุขนะคะ
ใช่ก็คือถ้าใครที่ไป บี ที เอส นะครับก็ลง บี ที เอส เจอตลาดเจอตลาดปุ๊บนะเดินทะลุไปเลยครับผม
อืม อ๋อเจอเลย
เดินทะลุไปจนสุดเลยครับเขาอยู่อีกอีกเขาเรียกอะไรนะทางออกอีกทางหนึ่งเลยใช่ไปเจอเซเว่นอีกฟากหนึ่งก็คือจะเห็นเลยไปปุ๊บเห็นแน่นอนเลยเขาจะวางเป็นกล่องๆแบบเรียงเยอะมาก
อีกฟากหนึ่ง จุดเด่นคือเห็นคนต่อแถว
อืม ใช่คนต่อแถวเยอะมากแต่ต่อให้เห็นคนเยอะนะก็ไม่ได้นานเลยครับผมซื้อแป๊บเดียวเท่านั้นเองใช่แป๊บเดียวก็ได้ของ
อ๋อ แป๊บเดียว พอก็ทำใส่กล่องใส่กล่องไปแล้วเป็นถุง
ใช่เลือกง่ายซื้อสะดวกสบายนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงนะ
สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
อืม จนกว่าของจะหมดนั่นเองนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจบแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปโซโล่กันต่อกินกันต่อเลยนะโอ้โหมันมันต้องกินต่อเนื่องจริงๆเลยนะคลิปนี้ก็ถือว่าดีถือว่าเป็นการรอคอยที่สมราคาเพราะว่าเรารอกินมานานนั่นเองนะอยากร้านนี้อยากกินมานานจริงๆนะครับเพราะว่ามัน
กินต่อ ใช่ และต่อไปเราจะไปไหน
อันนี้ค่อยว่านะครับว่าคลิปต่อไปเราจะแต่ก็ที่แน่ๆก็ยังอยู่ที่
บ้าน
บ้านของเรานั่นเองนะก็เดือนนี้อย่างที่บอกนะอยู่กันยาวๆเลยนะเรายังไม่ได้ออกไปไหนช่วงท้ายก็คงไม่มีอะไรแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปโซโล่ต่อกันได้อีกนะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด
เออ
subscribe
กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กับช่องPALMNHAIด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอ๊ะอะยำกินต่อ
อร่อยแซ่บ